สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พวกผมในเรื่องการกำจัดปลวกและมดทุกชนิด ซึ่งมาสร้างความรำคาญและมาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านของเราครับ ทุกบ้านส่วนมากจะเกิดปัญหาปลวกขึ้นบ้าน แล้วก็มดมารบกวนครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาเสนอน้ำยาปลอดสารพิษ และไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยครับ แต่เป็นอันตรายต่อปลวกและมด เรากำจัดได้ครับ ด้วยเจ้าสิ่งนี้ครับ เหล้าขาวมีขายทั่วไปครับ ราคาไม่แพง เราใช้เพียงนิดหน่อยเองครับ เหล้าขาวมีกลิ่นที่ร้อนแรงนะครับ แล้วก็มีสารยาเมากำจัดปลวก ไล่ปลวก ไล่มดได้แน่นอนครับ แล้วนี่ครับ กลุ่มของสารโคโมนที่อยู่ในใบขี้เหล็กนี้นะครับ จะไปกำจัดปลวกได้แน่นอน เพราะว่ากลุ่มของสารโคโมนนะครับ เมื่อไปโดนตัวปลวกแล้ว จะไปทำลายระบบประสาทของปลวกทำให้ปลวกตายได้ครับ แล้วตัวช่วยในการเกราะตัวปลวกนะครับ คือตัวนี้ครับ เป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเมื่อเราฉีดพ่นไปที่ตัวปลวกนะครับ ก็จะทำให้สองตัวนี้ครับ ระหว่างเหล้าขาวและใบขี้เหล็ก เพิ่มประสิทธิภาพได้ครับ จะช่วยให้ปลวกตาย เพราะว่ามีตัวนี้เป็นตัวช่วยครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการทำน้ำยากันเลยครับ โดยผมได้ทำการปั่นใบขี้เหล็กมาให้แล้วครับ ในการปั่นใบขี้เหล็ก ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ เราก็ใช้เป็นโคกตำก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมทำการปั่นใบขี้เหล็กมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการกรองด้วยผ้าขาวบาง เราจะใช้น้ำของใบขี้เหล็กอย่างเดียวครับ ส่วนผสมในการปั่นใบขี้เหล็ก เราจะใช้ใบขี้เหล็กจำนวนครึ่งกิโลกรัม แล้วก็น้ำเปล่านะครับจำนวนหนึ่งลิตรครึ่งครับ เราจะมากรองด้วยผ้าขาวบางกันเลยครับ เพื่อเอาแต่น้ำครับ สำหรับเหล้าขาวเราจะใช้ประมาณหนึ่งแก้วครับ เทลงไปรวมกับน้ำใบขี้เหล็กเลยครับ แล้วก็น้ำยาล้างจานช่วยไปจับตัวปลวกนี้นะครับ เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เทลงไปรวมกันเลยครับ แล้วทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เมื่อเราได้น้ำยากำจัดปลวกมาแล้วครับ เราจะเทใส่กระป๋องป๊อกกี้ฉีดพ่นเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำยากำจัดปลวกกำจัดมดไล่มดไล่ปลวกได้แน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกำจัดปลวกไล่ปลวกและไล่มดกันเลยครับ เห็นมดแดงไฟไหมครับเดี๋ยวเรานำน้ำยากำจัดปลวกและกำจัดมดฉีดไปที่มดแดงไฟดูสิครับมดแดงไฟจะตายหรือเปล่าครับลองฉีดดูครับ เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งนะครับว่ามดจะตายหรือเปล่านะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตอนนี้มดตายเลยครับเมื่อโดนน้ำยากำจัดเข้าไปครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูสักตัวนึงครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มดตายเลยครับด้วยน้ำยาตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามากำจัดมดดำกันดูครับเมื่อกี้มดแดงไฟตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากำจัดมดดำดูนะครับว่ามดดำที่มาสร้างความรำคาญให้บ้านของเรานะครับมดดำจะตายหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะทำการฉีดพ่นด้วยน้ำยาตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามดดำจะตายหรือเปล่านะครับดูตรงนี้เลยครับ ช่างภาพลองซูมดูครับมดดำเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับมดดำตายเลยครับเกลือนเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วนี่ครับ ซูมเข้ามาตรงนี้ครับ มดดำตายเกลือนเลยครับตัวดำๆนี่ครับ ในการกำจัดมดทุกชนิดได้ผลแน่นอนจากน้ำยาตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปกำจัดปลวกกันเลยครับ เรามาดูปลวกตัวใหญ่ๆกันเลยครับเดี๋ยวเรานำน้ำยาตัวนี้นะครับในการกำจัดปลวกเดี๋ยวผมจะฉีดเข้าไปเลยครับลองซูมเข้ามาดูครับ ดูตรงนี้ครับ เห็นปลวกไหมครับเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับปลวกตายเลยครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูตัวนึงครับ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับปลวกตายเลยครับ เดี๋ยวเราลองฉีดตรงนี้ดูอีกครับเห็นปลวกไหมครับตัวใหญ่ๆเลยครับฉีดไปเลยครับ นี่ครับช่างภาพลองซูมเข้ามาครับ เห็นปลวกไหมครับเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไป ไม่ถึงนาทีนะครับปลวกตายเลยครับนี่เห็นไหมครับ น้ำยาตัวนี้นะครับที่มีส่วนผสมของใบขี้เหล็กจะไปทำลายระบบประสาทของปลวกปลวกจะตายได้และมีส่วนผสมของเหล้าขาวเหล้าขาวมีสารยาเมาและกลิ่นที่ฉุนนะครับเมื่อปลวกโดนเข้าไปก็ตายเหมือนกันและน้ำยาล้างจานจะไปช่วยจับตัวปลวกเมื่อโดนเข้าไปนะครับปลวกก็ตายเหมือนกันครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปกำจัดปลวกให้ดูกันอีกครับ เรามาดูกันจะๆเลยครับผมนำปลวกมาใส่ภาชนะไว้ครับเดี๋ยวเราฉีดพ่นด้วยน้ำยาตัวนี้เลยครับและคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการกำจัดปลวกฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับเราฉีดพ่นไปเลยครับ เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่าปลวกตายจริงหรือเปล่าครับ เมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปครับ เดี๋ยวทุกท่านจะหาว่าปลวกจมน้ำตายนะครับ ดูตรงนี้เลยครับปลวกไม่จมน้ำตายแน่นอน เพราะว่าปลวกอยู่ด้านบน แต่ปลวกก็ตายครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการนำเสนอวิธีการกำจัดปลวกแบบง่ายๆ และใช้ของใกล้ตัวแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องชาย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจ้าที่ชาย p.channel ครับผม ในการกำจัดปลวกแบบง่ายๆ ปลวกตายเลยครับ และตายไวด้วยครับ